ไม่แยกผมไม่แยกครับแต่ผมแยกอยากให้มันจบแล้วตรงนี้ว่าให้มันจบไป็นาวบ้านอยากให้ชาวบ้านที่มีรถจะจบถ้าคุณแบบป้ามันก็จบได้วันนี้แต่คุณต้องทำถ้าคุณไม่ทำเดี๋ยวผมก็เข้าเลยคุณต้องจ่ายให้เขาแต่วัานี้เขาดดำเนินการได้เขาจแจ้งความซึ่งเรื่องทางเนี้ยจะโยนผู้รับผิดชอบเองไหมน้คุณนุ๊กเป็นผู้รับผิดชอบคุณนุ๊ก คนมา่าคเ่าไงมาดดเอาพ่อมเจคนพ่อ <guarding> ม <okay>? ่่ลองพ่ม่่อดยักอม่คนพ่อม่ดักกันมาตั้งสี่ทปีแล้วเออคนมาเ่้คนวานะพ่อโอเคคือมอยู่ตรงนี้คือผมเป็นกลางไม่ได้อยู่กับคนต่ต่าอูกัวาตรงนปั้ตกปันี้เอโคลงือตอตังคือไปตะกเัไปเหยียวพดเ้อนานปาเพูพูดว่าูดเมาบางคนนะที่ตินด้วย นายแต่ว่าคุณมีอำนาจเต็มมากฮะอย่ามากระโดดอยู่นี่ใช่ไหมที่พวกนู้นมันรั่วมันนิดนี่มันอย่าไปทั้งนี้มันก็ต้องนี่เอาตามที่คนมีทางขึ้นไปกันต้องไปข้อก้อนนี่อยูกว่ะคดตามพวกมันก็ไม่ใด้กันส่วนนายสุนท่กันคุณก็ไปฮักกันฮักแต่ไม้ก็ให้เขามาเล่ฝ่ายนี้นะฝ่ายนี้ทานก็อย่างชายอยู่แต่ทำไมชายไม่ทำดุษฎี

ไม่ก็มีบางรายไม่สามารถเข้าซึ่งได้หรือว่าบางรายเป็นพื้นที่สามารถทาทําคอสชได้แต่เท่ากับบางที่ยังมีแนวยัางออปติดอยู่ทางเนี้เวลาคนค้นข้าวคนออเนี่ยนั่นก็ฟังชาวบ้านก็ก็ชายอันนี้ตรงนี้ก้อนเรื่องที่เด่นนี่ผมรับตกวันเลยชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้สามสิบกว่าปีแล้วแต่มาอยู่กันบางคนก็ยังอยู่ห่างไกลบางคนก็ยังอยู่ในเขตออป บางคนก็อยู่ตรงกลางแต่มาทําตรงนี้ตั้งแต่สมัยรุ่นของพ่อของเกษตรกรครับก่อนปีสามหนึ่งหรือประมาณปีสองพันหารสิบเก้าได้มาอยู่ตั้งนานแล้วทีนี้ก็พืชบางตัวก็ได้ล้มไปบ้างเพราะมันหมดอายุไขจึงปลูกสร้างขึ้นมาใหม่นี่แหละคือปัญหาของชาวบ้านเรื่องปัญหาที่ดิน ข้อพิพาทกับมอนศูนย์มอนไหมศูนย์วิจัยพัฒนาการเกษตรพอดีชาวบ้านในพื้นที่อยู่มาประมาณตั้งแต่ปศสองห้ารหนึ่งเก้าแล้วเมือปีพายุเกมาเมื่อปีพศสอง2ห้ารอยสามสิบสองพายุเกมาปุ๊บพอจ่าสองพันห้าร้อยสามสิบสามนี่ก็ศูนย์วิจัยมอนไหมศูนย์มอนไหมเข้ามาก่อใช้พื้นที่แต่ไม่ได้สอบถามเรื่องชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ก่อนชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ ก็นี่มายื่นหนังสือให้ท่านอสสสันแท้ตั้ง